น่าจะซื้อแบบว่าเอาอะไรไปย่างเอาไก่ปีก
สวัสดีครับ คน
เอาตีนไก่ไปย่างไหม
ขวามทางครับขวามทางขวามทางตอนนี้คนบ้านนาแวะมาหาซื้อกุ้งครับ หาซื้อกุ้ง
ปู
คน
ไปกดตังค์
อยู่ กุ้งวังใหญ่เอ้ยตรงนี้เลยเดี๋ยวไปกดตังค์แป๊บนึงนะ
จะไปกินหอยใช่ไหม
หอยแมงภู่
นี่น่าจะหนัก ซื้ออะไรไปย่าง วันนี้เราจะพามาเดินตลาดคำไฮเป็นอาหารนะคะ อาหารจะมีหลากหลายเนาะทั้งไทยอีสานลาวอาหารกับข้าว
นั่น โอ้ย ไม่ยูพีไม่ยูพี
อาเต
<laughs> ไม่ <laughs> ตกลงจะพูดไหม
ไม่พูด
<laughs> โอ้ยไม่ตัวหนึ่งอยู่ในรถ
แล้วของพี่หาปลาหมึก
เดี๋ยว ได้หมึกกินได้ใช่ไหม
ด่างเหรอ
ก็โอเคนะปลาหมึก ครับ ถ้าพูดได้เสียงเข้าอยู่ไม่เดินไกล
ไม่อยากกินอีปู
ราคากลับ
ค่ะกินอะไรนะไม่ใช่ เอาแบบย่างเอานี่ย่างนี่
อันนี้เขาย่างแล้วครับเราไปย่างเองเนาะไปย่างเอง
อันนี้พุทรานมค่ะ
ใช่ อันนี้เป็น ที่ไหนครับตลาดคำไฮ ตลาด หัวทุ่งคำไฮ
เราต้องมากินดากเป็ดตลาด
อะไรนะ บ้านเป็ดใช่ไหมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ช่วงนี้ประมาณกี่โมงครับนะ5 โมงเย็น ช่วงเดินตลาด นะครับ
นี่ เราจะเอาเนื้อหมูใช่ไหมหมู
อืม เอาหมูเอาหมูเอาเนื้อ เนื้อเอาไหม ปลาหมึก
นี่ไปเก็บก่อนเดี๋ยวเรามา
หอยไหม ถ้าจะไปย่างหน้าบ้านมีมันด้วยมั้ยนะ มันแล้วก็เอาซี่โครงไหมอันนั้นก็ย่างอร่อย
ไปข้างหน้าไปให้สุดซอยแล้วก็
โอ้
ปลาทูปลาทู
ปลาทู ปลาทูยักษ์
เยอะนะจ๊ะ
ปลาทู
โอ้กับข้าวเยอะมากเลยมีแต่น้องกิน
อันนี้ดูไปก่อนครับ
มีแต่น้องก็ผัก
อ๋ออันนี้ผัก แล้วค่อยเดินดูฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง ดูฝั่งนี้ก่อนนี่ฝั่งนี้ก็มีของกินเยอะแยะเลยนี่ ชิ้นลูกชิ้นเอาอยู่ ปลาหมึกเอาไหม ลูกชิ้นย่างก็อร่อยครับ ย่างเตาร้อนๆ เจ้าเหมียว ของนึ่งของครับ โอ้ อันนี้คนยังไม่เยอะนะครับนี่ถ้าค่ำกว่านี้ก็เยอะกว่านี้
ปกติเยอะอยู่นะแต่ว่ามันช่วง
ใช่ไหม อ๋อถือว่าน้อยนะปกติคนเยอะกว่านี้ครับ
150
ครับ <chuckles> ไม่เดียวกันกับนิชาไปอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวเอาไก่
ไม่เดินนี่อ๋อไก่เหรอ เอาไก่ไหม ผัดไก่ อืม มองไปข้างหลังคนเยอะอยู่นะ อืม นี่คนกำลังมาเยอะเลย
น้ำเชื่อม
อืม มันยังไม่ค่ำไงตอนนี้ ค่ำกว่านี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ไหมนะ ไม่เอาเหรอ
อยากให้น่ากินได้
กินดักแด้ไง โอ้เนื้ออร่อย
ไก่
ตรงนี้ขนม นะครับอันนี้
เอาปลาแก้วไปกินเล่นเนาะ
เอาไหม10 บาท อะไรมะนาวแป้นพิจิตรถุงละ20โอ้ อันนี้ถุงละ10
ไปกินกับย่างหมู
โอเคไป ปลาหลดไหมนะ รถไฟ ด่วนนี้ก็ปลา ส่วนไหนครับ เอามันเหลืองกับแครอทไปหอมไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
แล้วเอาถึงจุดนี้เนาะ
อ๋อถึงนี้ก็ได้ครับหรือจะเดินอ้อมไปโน่นก็ได้ครับนิดนึงแล้วก็วนกลับมาไปดู
มันก็แค่
ไปดูมุมนั้นนิดนึง
ตรงนั้นเป็นผลไม้
เป็นผลไม้ ส้มเอาไหมส้มเอาส้มไหม อ๋อ โซนนี้ก็มี ไปไหม เรายังไม่ไปก็ได้อ่ะเอาแค่นี้ก็ได้เพราะทางนั้นปกติเราจะไปจอดอยู่ฝั่งนั้นเนาะ ตอนนี้เอาประมาณนี้ก่อน ครับ อ๋อตอนนี้อาหารหม้อ
เอานี่ดีกว่า
ผักสด
เอา20 บาทจ้า พอดีไหม
อ๋อนี่ผักสด
ได้กี่มา20เอา20 เอา30เลยนะ
5 บาท 10 บาท ไม่ถือไหม ถือไหมครับไม่ถือไหม หมู
เอาแบบไปย่างค่ะ
เนื้อย่างเนื้อย่าง
โล180
โล180อ๋อนี่นะครับ อัปเดตราคาหมูสดวันนี้นะครับ <laughs> โอเค อ๋อไม่น่าใจเลย อันนี้ ตลาดนะครับตอนเย็นทุกวัน นี่ก็ผักสดเอาไหม เอาอีกไหมอีกไหมเพิ่มไหมมีแต่ผักสดๆมีหอยลาย เอาไหมครับ ไม่รู้
เอาหอยอะไรไปย่าง
แล้วแต่ไม่นาเด้ออันนี้ ลองไหมล่ะ เราก็ไม่เคยเอาไปลอง
เอาปลาหมึกครึ่งโล
เนาะ
มาไปย่าง
ไม่หวานก็ได้
เอาหอยหวานครึ่งโลปลาหมึกครึ่งโล อันนี้ครึ่งโล
อย่างละครึ่งใช่ไหม อย่างละครึ่งครับ เป็นไรครับ ไปชั่ง ดิจิตอลนะครับ มาแล้ว ตรงนี้มีหนูนาด้วยนะ อาหารไทยบ้านครับ <laughs> แอดมินอาจจะไม่ได้แนะนำสินค้านะครับดูเอาเลือกดูเอานะครับถ้าอยากกินอันไหนก็ แวะมากินเอง ครับโอ้อันนี้ก็โซนไข่ไก่ครับอันนี้นมเปรี้ยว อันนี้ ปิ้งย่างอาหาร สำเร็จไม่น่าเป็นอาหารไทยลาวปนกัน หยุด <laughs> มันต้องผ่านไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ อันนี้ปีกตัด เท่าไหร่นะ30 บาท ไม่ถึงบ้านหมดกลางทางครับ <laughs> โอ้โซนนู้นก็ขายดีนะครับเป็นอาหารเย็น มีทั้งไทย อีสานปนกันนะอาหาร นี่ปีกตัด เอาไหมนี่ ปลาส้มทอดกรอบๆ นี่ปลาทูนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นอาหารไทยนะครับอาหาร เย็น ตัวไหนฮะ เอาไหมกุ้งสดๆกุ้งเต้นนั่นนี่ไปดูกุ้งเต้นแป๊บนึงไปดูขออนุญาตดูกุ้งเต้นแป๊บนึงครับ อ๋อกุ้งเต้น
ไม่ใช่ปลาลูก รู้สึกว่าคนเดินน้อยแท้
วันนี้น้อยเหรอ น้อยเนาะปกติเยอะกว่านี้ใช่ไหมเยอะกว่านี้เนาะ พอเราก็มาก็เยอะอยู่ มันยังไม่ค่ำมั้งมันนาต้อง6 โมงคนจะเยอะ เขียงนี้ก็สวยนะครับ ครับ
พี่ว่านิชาจะกินไหมถ้าเอาปลาไปทอด
ปลากิน
เอาไหมล่ะ
ลองไปเอาลองดู
เอาจานนี้
ปลาทอด เอาไหนมา
เอาอะไรอันนี้
อันที่มัน ครับ ลาบเป็ดครับอันนี้เป็นโซนลาบเป็ด50 บาท ให้ถือให้ไหมครับ ยังว่างอยู่
พอแล้วเนาะ
พอแล้วมันเยอะแล้วกินไม่หมดหรอกครับ อ๋อนี่ไงผ่านได้ไงนี่ ผ่านได้ไงนี่ กระทุงสีชมพูครับ นี่ ครับ เอา แล้วแต่ หนึ่งถุง อ๋ออันนี้ปลานิลยังไม่ทอด ปลานิลแดดเดียว <laughs> เห็นอะไรมันก็น่ากินหมดเนาะอันนี้ไม่น่ากินไหม ไข่อุ่นๆ โอ้นี่น้ำเต้าหู้ครับ ใช่ครับ นี่ก็อีกเขียงหนึ่งนะครับ เขียงเนื้อก็เยอะอยู่เขียงหมูเขียงหมูไม่ใช่เขียงเนื้อ เขียงหมู โอ้โซนนี้เป็นโซน ปิ้งย่างครับ โซนปิ้งย่างประจำมี เยอะเลยอ๋ออันนี้ก็โซน ลูกชิ้นครับลูกชิ้น อร่อยทั้งนั้นครับ กินทุก แม่นาก็จะกินชอบกินโซนนั้นอยู่เหมือนกันนะครับมีลูกชิ้นกับไก่เนาะ อ๋ออันนี้ขนมหวานนี่เอาไหม อันนี้ย่างแล้วเรียบร้อยนี่พร้อมทาน อันนี้ปลาก็คั่วแล้วเรียบร้อยครับพร้อมต้ม แต่ผลไม้ยังไม่ได้นะแม่นาเอาผลไม้ไหม น้องขามแปร เอาน้ำนมไหม อ๋อไม่เอา โอ้นี่น้ำผึ้งเลยนะนี่ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง โอ้อันนี้อาหารพื้นบ้านเราอร่อยทั้งนั้นนี่มะนาวข้าวกล่ำไหม ไม่เอาใช่ไหมโอเค
แต่โอ้ยอยากกินน่ากิน
โอ้ยพ่ออยากกินไหมขอ เดี๋ยวขอเอาข้าวแป๊บนึง ข้าวเหนียวครับมัดหนึ่ง เท่าไหร่ครับ10 บาท นี่ไง ข้าวเกรียบ ไซส์สวยๆครับ
โอ้พ่ออยากแต่ว่าหนูกินไม่ได้
เออใช่เนาะแม่นางกินไม่ได้นี่ไงส้มตำแม่นางกินได้ไหม <laughs> ต้องรอให้ กระเพาะดีขึ้นก่อนโอ้มะม่วงก็น่ากินนะครับ เอาพุทราไหมพุทราไหม
หนูหนักเอาอันนี้ไป
มาช่วย มาครับมาช่วย เอาอันนี้มันเบาเอามาทำไม ก็เอาหนักๆมาตัวเนาะ มะขามมันแค่โลเดียวเอง <laughs> นี่ไงโอเค โอ้ขนมอุ่นๆนะครับวันนี้มาดู มาเดินดูอย่างเดียวใช่ไหมวันนี้ไม่มี คอนเทนต์ไม่ได้เน้น อันนี้คอนเทนต์มาเดินดูอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาเดินดูอะไร
มาเดินดูแต่ว่ามือไม้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยววันหลังจะมาซื้อของกิน
โอ้เต็มไปหมดเลย อ๋อ
อันนี้ มาเดิน
<laughs> แค่มาเดินนี่หมดไปเท่าไหร่เกือบพันนะให้คุณลุงหน่อยไหม มีไหมมีเหรียญหน่อย อ่ะไม่ได้ถ่ายนะให้เลย ครับ นะครับพอดี ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เดินกลับนะครับ ตลาดสด เอ้ยตลาด หัวทุ่งคำไฮ นะครับ ไปข้ามได้ ข้ามถนนแล้วครับตรงนี้ โอเค เชิญครับ ไปได้
พี่ขอให้ข้ามไม่ข้าม
<laughs>
ทางม้าลายนะ
ไม่ก็ข้ามด้วยกัน <laughs> ข้ามด้วยกัน <laughs> โอเค เนี่ย อันนี้ตำผลไม้ โอ้นี่ไงหมึกย่างไหมนะ น่ากินนะกินไหมกินไหม
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปย่างอยู่แล้วครับ
กินน้ำบ่ได้
นี่
ไป
ไป
ติดใจสั่งกลับบ้าน
โอเคครับ <laughs> ตึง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 
อันนี้เราแค่มาเดิน
<laughs> คือ เราจะเดินผ่านรถไปแล้วนะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงโอเคครับ อันนี้เป็นลานจอดรถจอดรถได้เยอะมากเลยนะครับตรงนี้ครับ <laughs> อันนั้นนี่ช้าไม่ใช่นี่แม่นะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ